สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ ในเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก นะคะ ตุลาคม อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรานะคะ วันที่หมอก็พิมพ์ให้แล้วด้วยนะคะ อีกทางหนึ่งก็คือใต้วิดีโอคลิปนี้ นะคะ ดวงที่วางอยู่ตรงนี้หมอพูดตลอดเลยว่าเป็นดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของผู้ใดผู้หนึ่งเนาะนะคะ มันคงไม่ตรงกับทุกคนแน่นอน ดูเป็นแนวทางนะคะ จะดีที่สุด และไพ่สามารถอ่านสลับกันได้ด้วย มารับชมรับฟังกันนะคะ ใบแรกเลยนะคะ การไม่รู้ทำไม สิบเหรียญคุณจะได้เงินก้อนอะไรคะเนี่ย การทำธุรกิจนะคะ อะไรต่างๆ สิ่งต่างๆ มันเริ่มดีโดยเฉพาะการเงินนะคะ ตรงนี้นะ นะคะ และราศีกันบางท่านสิบเหรียญหมอมินว่าคุณอาจจะเคยอยู่กับใคร เป็นสถานะแฟน เป็นสถานะครอบครัว หรือ พูดเรื่องอนาคตกับเขาก็ได้ หรือคบกันมานาน แต่ที่ผ่านมามันเป็นสิบดาบอะเหนื่อย บางคนโดนแทงข้างหลัง บางคนเนื้อบางคนเหนื่อยในความสัมพันธ์ บางท่าน The Star คือมีคนที่เขาเทเราไป ก็คือโดนเทโดนทิ้งนะคะ หรือเงียบห่างไป หรือถูกปิดกั้นมีกำแพงได้ด้วยนะคะ ตกตำแหน่งปัญหา The Fool คนคนนี้ไลฟ์สไตล์ของเขา The Fool คือไม่ได้ชัดเจนอะไรแล้ว นะ ไม่ว่าคุณจะคบเขานานแค่ไหน มันจะไม่มี commitment มันจะไม่มีสถานะที่พัฒนานะคะ ตัวเขายังเป็นคนที่เอ่อ ยังคือเหมือนเหมือนคุยไปเรื่อยๆ รักสนุก ไม่ได้อยากผูกพัน ไม่ได้อยากจะรับผิดชอบความรู้สึกของใครเป็นพิเศษ สเตนคุณคงพยายามแล้วในความสัมพันธ์นี้แหละ นะคะ ในความสัมพันธ์มีคนที่พยายาม มีคนที่เหนื่อย ณ ตรงนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคือคุณคุณถึงเวลาแล้วที่คุณอยากได้อะไรที่มันเริ่มต้นใหม่ หรืออยากได้อะไรที่มันมั่นคง นะคะ เราเราอยากมูฟจากตรงนี้แล้วสำหรับบางท่านนะคะ หรือพยายามที่จะตัดใจ พยายามที่จะพยายามที่จะทำใจนะคะ ตรงนี้นะมันเหนื่อยอะสิบดาบ แต่ถ้าโสดนะคะ อันนี้นะหมอพูดถึงคนโสดนะหนึ่งหนึ่งถ้วยขึ้นมาก่อน โสดมีโอกาสได้พบกับใครสักคนเนี่ยไพ่คู่ตรงนี้ขึ้นมาด้วยอะ คิงเหรียญกับควีนเหรียญ มันหมายถึงความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะถูกชะตานะคะ รู้สึก เอ้ย คุยกับคนนี้เราเราเราเข้าใจกัน แต่เป็นความสัมพันธ์ที่แบบผู้ใหญ่นะคะ มันไม่หวือหวา อาจจะเจอทางไหนล่ะ สองไม้เท้าทางสายงานที่คุณดีลงานนะคะ ในสายงานเดียวกันหรือดีลงาน หรือในสำนักงานนะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะ หรือทำงาน ใกล้ๆกันมีมีโอกาสนะคะ ตรงนี้นะ แล้วอาจจะมีโอกาสที่เจอคนอายุน้อยได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ หรือเจอสี่ไม้เท้า อาจจะเจอจากงานเลี้ยงรุ่นงานแต่งก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ เคยผ่านการแต่งงานหรือเคย นะคะ ผ่านการเรียนรู้มีประสบการณ์นะคะ ตรงนี้ในการเสียใจเจ็บปวดมาได้ด้วยนะคะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ย แต่ความสัมพันธ์นี้มันไม่หวือหวานะคะ ราศีกันมันเป็นเป็นรักแบบผู้ใหญ่แบบเข้าใจอะ่ะ เหมือนถ้อยทีถ้อยอาศัยได้คุยกันทุกวันทำความรู้จักกันอะไรประมาณนั้นนะคะ ทีนี้หมอดูนิดนึงนะราศีกันที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับใคร นะคะกันอาจจะคุยกับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะที่เห็นอยู่ตรงนี้ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ ธาตุดินกันพฤษภมังกรขึ้นมา หรือความสัมพันธ์มันลดลงก็ได้เนาะ สิงห์ลัคนาสิงห์ควีนดาบธาตุลมตุลกุมเมถุน ไนท์ถือเหรียญ ไฮราแฟนพฤษภลัคนาพฤษภ หนึ่งเหรียญ The Moon ชาวมีนลัคนามีน The Fool ขึ้นมาสองรอบแล้วนะคะ แปดถ้วย หกดาบ ไพ่ใต้สำรับ บางคู่นะคะหมอมินเห็นว่าคุณคุยกันแล้วไม่ค่อยคือพูดตรงเกินไป นะคะหรือแซะกันพูดคือความเอาแต่ใจนะคะต่างคนต่าง ต่างไม่ยอมลงให้กันก็ได้นะคะบางคู่นะ แล้วก็บางคนคบกับใครสักคนที่เขาไม่เคยให้ความชัดเจนนะคุณใช่ไหมอะ The Moon นะคะมองเห็น เออมองไม่เห็นข้างหน้ามันมีแต่ความมืดมนขมุกขมัว The Fool เนี่ยขึ้นมาสองรอบแล้วไลฟ์สไตล์ไม่ผูกพันนะคะ The Fool เขาอาจจะคือถ้าบางคนบอกถ้าเขาไม่ชอบหนูไม่ชอบกันแล้วมาคุยกับเราทำไม เออหมอไม่ได้บอกว่าไม่ชอบนะ The Fool คือ รู้สึกดีรู้สึกถูกชะตาเขาก็คุยแหละแต่ความสัมพันธ์มันก็จะหยุดอยู่สมมตินะคะคุณคุยกันเขาเลเวลหนึ่งเนี่ยถูกชะตาแหละคนหนึ่งคุยกัน แต่เขาไม่มีนะคะสองสามสี่ห้าอย่างนั้นนะคะชอบมาก นะคะก็รักมากรักก็ต้องพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะถูกไหมแต่มันหยุดอยู่อย่างเงี้ย และเขาก็อาจจะมีตัวเลือกมีทางเลือกคุยเยอะแยะมากมาย หมอมินว่ามันถึงเวลาที่คุณจะ move แล้วด้วย นะคะแปดถ้วยกับ Six of Swords เนี่ยไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วอยู่ไปมันก็ไม่เติมเต็มมันมีบางอย่างที่มันขาดหายไป นะคะในความรู้สึกตรงนี้หรือบางคนก็อาจจะไปเจอคนที่เขาเอ่อมีคนของเขาแล้วก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นปัญหาทางผู้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยมีส่วนนะคะตรงนี้นะ หรือบางคนมีส่วนที่ว่าอาจจะเป็นเรื่องเงินทองหรือเรื่องบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะถามว่าเหนื่อยไหมคุณคบกับคนนี้เหนื่อย นะคะถึงเวลาที่คุณจะมูฟละ ราศีกันลัคนากันมาดูกันบ้างว่าคนที่คุณจะคบคนที่คุณจะคุยหรือคนที่เป็นประเด็นนะคุณเนี่ยละเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ The World เนาะ เด็กถือดาบหมอมีเห็น เอ่อบางคนอาจจะ ถูกบล็อกก็ได้นะคะหรือไม่คุยกันเงียบๆนิ่งๆห่างหายกันไปแต่หมอมีเอ่อหมอมินเห็นใครบางคนอยากรู้ยังอยากเห็นเรื่องของคุณอยู่นะคะตรงนี้นะ หนึ่งดาบ สี่เหรียญ อ่าสองถ้วย สองไม้เท้าสิบถ้วย Emperor The Chariot กรกฎลัคนากรกฎ Knight ถือถ้วยนะคะเอ่อหกถ้วยก็ออกมา สองไม้เท้า มาดูกันนะคะ อันนี้ คนที่คุณจะคบคนที่คุณจะคุยหมอมินเห็นหนึ่งนะคะหนึ่งเลยคนเก่า เป็นคนสมมติเพื่อนเก่าคนดิวเก่าคนรู้จักคนเคยผ่านหูผ่านตาเคยจีบกันไปหรือคนที่ทำเคยทำให้คุณเจ็บก็ได้นะคะที่ห่างไปมีโอกาสวนกลับมาคือคนเดิมนะคะมันไม่ใช่คนใหม่เอี่ยมเลยบางคนนะ อันนี้หมออ่านตามไพ่นะคะตรงนี้ก่อนนะมันขึ้นมาเนี่ยค่ะ เนี่ยมันเหมือนเขาก็ move on กับคุณเป็นวงกลมเดี๋ยวหายไปก็วนกลับมามันเหมือนความรู้สึกเขาก็ยังมีคุณนะคะกอดรัดความรู้สึกไว้ มันเหมือนบางคนอาจจะ อาจจะไปเริ่มต้นหรือดิวหรือคุยหรืออะไรใหม่ๆกับใครแล้วมันไม่ได้เป็นเหมือนคุณนะคะ ไปเรียนรู้โลกใบใหม่มามันไม่เหมือนคุณหมอมินว่าเขาเหมือนเขาอยากกลับมาขอโอกาสอยากกลับมาง้อคุณอะนะคะคนเดิมๆเนี่ย แต่สำหรับบางคุณนะคะที่โสดสนิทเลยไม่เคยมีใครนะคะตรงนี้นะสองไม้เท้าหมออ่านไปแล้วเนาะตรงนี้ว่าสองไม้เท้าเนี่ยค่ะอาจจะเจอทางสายงานที่คุณดีลงานในกลุ่มในกลุ่มเดียวกันในบริษัทในองค์กรเดียวกันได้ด้วย นะคะคุณก็คงมีใจแหละหมอว่ามีคนแอบชอบคุณด้วยเนี่ยนะคะ เนี่ย อืมนะคะตรงนี้นะคะคนคนนี้เขาจะหึงหวงคุณนะหมอว่านะคะตรงนี้หนึ่งดาบเขาก็มีความชัดเจนระดับหนึ่งนะคะบางคนอาจจะเจอคนที่อยู่ไกลได้ด้วยนะคะ อันนี้ทางออนไลน์หรือทางสายงานแต่ The Chariot ถ้าไม่ได้อยู่ไกลก็คือคนที่เดินทางบ่อยคนที่ทำงานเกี่ยวกับรถ Emperor เนี่ยอาจจะเป็นคนที่ เอ่อเป็น ต่างชาติหรือคนทำงานในองค์กรต่างประเทศก็ได้นะคะตรงนี้คนที่อยู่ในครอบครัวใหญ่หรือคนที่เคยผ่านการ มีครอบครัวมาแล้วได้ด้วย มาดูกันว่า ไม่ว่าคนที่คุณจะคบคนที่คุณจะคุยหรือคนที่เป็นประเด็นนะคุณเนี่ยแหละค่ะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับกันบ้าง อ้าวเก้าดาบค่ะคิดเยอะเครียดเรื่องอะไรนะคะ สิบไม้เท้าคนนี้เขาผูกพันกับคุณเนาะ หรือที่ผ่านมาคุณอาจจะหนักอยู่คนเดียวเหนื่อย หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะเพิ่งตอนนี้เพิ่งมารู้ว่า คุณทำเพื่อเขาแค่ไหนก็ได้นะคะ อ่ะห้าเหรียญคนนี้ถ้าเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินแปลว่าเขาน้อยใจ รู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกเราไม่คุยกันต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำ เขายังคิดว่าคุณเป็น Empress ของเขา นะคะอ่า Emperor มาคู่เลย คนคนนี้นะคะไม่ไปไหนนะเขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาแหละ Temperance ธนูลัคนาธนูนะคนคนนี้อยากกลับมาเพื่อเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะตรงนี้นะ อ่าสับไปสับมาสามดาบออกตลอดเลยคนที่ทำให้คุณเคยเจ็บและเสียใจนะคะตรงนี้จัตติกชาวตุลลัคนาตุล คนที่เกิดคือเขาอาจจะเกิดการเปรียบเทียบเกิดการชั่งใจไปเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างมาแล้ว มันไม่เหมือนที่เขาคาดหวัง นะคะสิ่งที่ดีที่สุดคือคุณนายเอ็มเพรสนะคะทุ่มเทให้ทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้นะคะหมอมินว่าหรือบางท่านอาจจะเคย มีปัญหาเรื่องคำพูดคำจาเรื่องปรับเรื่องทัศนคติหรือความห่างไกลได้ด้วยนะคะทำอะไรคือความแตกต่างบางคนอายุต่างบางคนก็ความห่างไกล นะคะตรงนี้ แต่ว่ามันอาจจะเขาอาจจะไปเจอใครคบใครหรือดีกว่าใครมาสักพักแล้วมันไม่ได้ใช่เหมือนคุณเพราะว่าคุณยังอยู่ในใจเขาดูแลดีทุกสิ่งทุกอย่าง Empress เป็นเบอร์หนึ่งที่หนึ่งในใจนะคะเนี่ยเขายังคิดว่าคุณคือคนที่ใช่ที่สุดอยากกลับมาคุยนะตอนนี้แต่เครียดมาก นะเครียดเพราะอะไรนะ เออหนึ่งดาบกลัวคุณ ไม่เอา <laughs> หนึ่งดาบกลัวคุณไม่รับกลัวคุณเด็ดขาดแล้วไม่เอาแล้วชัดเจนก็คือ มันหมายถึงว่ากลัวคุณใจแข็งขึ้นง้อไม่ได้อะไรประมาณนั้นด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นคน อ่านายถือถ้วยอยากมาง้อคุณ อ่าแต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะคนโสดเขามองว่าราศีกันเป็นคน เป็นคนที่ ทำอะไรแล้วมีความมุ่งมั่นเป็นคนตั้งใจเป็นคนมีมีเกียรตินะคะเป็นคนมีศักดิ์ศรีแล้วกันนะเห็นคุณค่าคุณหมอมินว่ามีคนที่ชอบคุณนะรู้สึกดีคุณเขาคิดว่าคุณเนี่ยแหละคือชัดเจนแล้วนะตรงนี้นะแต่คนนี้อาจจะคนกังวลหน่อยๆคิดคิดเยอะไปนะคะอาจจะมีอะไรที่แตกต่างกันก็ได้หรือหรือเขาเคยเจ็บเคยเสียใจมาก่อนนะคะความสัมพันธ์นี้เขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่นะเนี่ยอยากพูดอยากคุยอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ นะคะตรงนี้ อยากเป็นผู้ให้และได้รับพอๆกันแต่เขาอาจจะเคยเจ็บเคยเสียใจมาก่อนเหมือนเหมือนคนกลัวๆกล้าๆแต่ในใจก็มีคุณไปแล้ว นะคะสำหรับบางคนเป็นคนโสดใหม่ๆนะคนที่คุณจะเจอ มาดูกันบ้างนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ราศีกัน จะเป็นยังไง โอ้โหสองถ้วยใบแรกออกมาเลย นะคะคุณจะได้พบเจอคนที่เป็นผู้ให้และได้รับพอๆกันถึงเวลาที่อยากแลกเปลี่ยนความรู้สึกดีๆให้กับใครสักคนหนึ่งนะคะตรงนี้นะ ควีนเหรียญอ่าวิว เจ็ดเหรียญรออะไรอยู่คะคุณรอใครอยู่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎ ห้าถ้วยเหมือนบางคนลืมใครไม่ได้ยังยึดติดกับอดีตหรือรอคนเก่ารอคนที่ห่างไปรอใครสักคนนะคะสำหรับบางคนนะ อืม ไนท์ถือไม้เท้านะคะ Knight of Wands สี่เหรียญ The Judgment หนึ่งไม้เท้า สองไม้เท้านะคะ อืม ขอใบสุดท้าย Hierophant คืออย่างนี้นะคะ ชาว ชาวราศีกันลัคนากัน บางท่านยังนึกถึงเรื่องราวเดิมๆ ยังไปไหนไม่ได้ มันเหมือนใจเรากึ่ง กึ่งรอ แต่บางคนมูฟแล้วนะคะ เก้าเหรียญนี้คือเหมือนเรารู้สึกว่า เอ๊ะ เราอยู่กับตัวเองก็ได้แล้วนะคะ เราโฟกัสในสิ่งที่เราจะทำนะคะ ตรงนี้ถ้ามีความรักแล้วไม่ดี ไม่รู้จะมีทำไม คุณอาจจะคิดอย่างนั้น อาจจะไปโฟกัสในสิ่งที่เราต้องทำ ถ้ามันใช่ เดี๋ยวมันก็มาเอง คุณอาจจะคิดโชคชะตาวาสนาถ้าใช่มันก็มาเอง คุณคิดแบบนี้นะราศีกันชอบสวดมนต์ไหว้พระนะคะ ช่วงนี้ขอพรดูนะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะ ถ้าคนไหนคือคนที่ใช่ของคุณนะคะ จะมีโอกาสได้เจอเชื่อโชคชะตาหมอมินว่า แต่ไม่ได้แปลว่าโชคชะตาปุ๊บนะคะ สามวันห้าวันเดือนหนึ่งแบบนี้มันมันมาหรือไม่มาไม่มันไม่ใช่นะคะ ไพ่นี้มันหมายถึงว่าคนเรามีคู่ เพียงแต่จะมาในเวลาที่ใช่และคนที่ใช่ เราจะไปเร่งฟ้าเร่งดินไม่ได้นะคะ ตรงนี้มันมีเวลากลไกที่จะเจอใครสักคนอยู่ งั้นก็สร้างบุญนะคะ มันถวายดอกไม้ที่เป็นคู่ ไปปิดทองนะคะ ตรงนี้เติมน้ำมันตะเกียงขอให้มีแสงสว่างนะคะ ตรงนี้เนาะอ่านะคะถวายดอกไม้เป็นคู่ขอให้เราได้พบเจอคู่ครองที่ดี ตรงนี้เป็นกัลยาณมิตรนะคะ ตรงนี้นะ หมอมินว่าคุณจะได้เจอใครสักคนที่ถูกชะตาต้องใจ คุยกันเป็นแบบผู้ใหญ่มีความเมตตาต่อกันนะ แต่ถ้าบางท่านถ้าไม่มีใครวนกลับมาคุณรอใครหมอไม่ทราบตรงนี้นะคะ ยังยึดติดกระดีตมองไปข้างหน้านะคะ ตรงนี้มองไปข้างหน้า วันเวลาจะช่วยเยียวยาแผลใจเราได้ แล้วหมอว่าคุณจะได้พบความรักครั้งใหม่ ที่แบบผู้ใหญ่แบบเกื้อกูลกัน ขอไพ่สรุปสุดท้ายและแนะนำราศีกันนะคะอ่าหนึ่งถ้วยใบแรกเลยเห็นไหมคะ เนี่ยมาละ เริ่มต้นใหม่นะคะ ความรักครั้งใหม่ ห้าถ้วยอีกแล้วนะคะ อืม ไนท์ถือไม้เท้า คิงถือถ้วย The Empress สี่ไม้เท้ามาละนะคะเอ่อหมอมินว่าไม่ว่าเราจะเคยทุ่มเทให้ใครมามากมาย ตอนนั้นเขาไม่เห็นคุณเห็นค่าของเรา แต่เชื่อเถอะค่ะว่าเมื่อวันเวลาผ่านไป หมอไม่ได้บอกว่าเอออีกห้าเดือนเขาจะเห็นคุณค่าเราเหรอหมอนะคะ ถ้าไพ่พวกนี้ขึ้นมาหมอจะบอกว่าวันใดที่เขาไปเจอไม่ใช่รักแท้ของเขา คนที่คุณเคยทุ่มเทนั่นแหละค่ะ The Empress เราต้องทุ่มเทอยู่แล้วละเป็นเทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสขนาดนี้ เขาจะเสียใจ เขาจะโหยหาคุณ แต่วันนั้นหมอมินว่าคุณไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว เพราะคุณเป็น Empress แล้ว สง่าบนบัลลังก์ของเรานะคะ เราต้องรอเจอคู่คนที่ใช่สำหรับเรา มีการเริ่มต้นใหม่ๆนะ หมอมินว่าคุณจะได้เจอใครสักคนที่เป็นความรักแบบเกื้อกูลแบบผู้ใหญ่ ตรงนี้แต่คนเดิมๆปล่อยเขาไปค่ะ วันหนึ่งเขาจะคิดถึงเรา แต่วันนั้นอาจจะไม่มีเราแล้วก็ได้ ตรงนี้ ขอบคุณมากมายชาวราศีกันย์ลัคนากันย์อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ แต่ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ไอ ดี ไลน์ นะคะ อยู่ใต้คลิปก็มีนะคะ แอดไลน์ถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ